สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับแม่เมย์พากินนัวๆ มาพี่น้อง วันนี้ได้ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่มาจ้าพี่น้อง ลูกค้าเขาสั่งออเดอร์มาด่วน แซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อ ตีนเน้นๆ พี่น้อง ใส่ลูกชิ้น ใส่เลือด น้ำยาข้นๆ พี่น้อง นัวดีแซ่บ ใส่หมดเลยล่ะ อยากซดน้ำเนาะ สมใจอยากคักกันนะ มาพี่น้อง ผักก็มีผักกันจอง ผักพายเองเลยพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเอง แล้วก็ผักกันจองลวกพี่น้อง แซ่บๆ เลยเด้อ มาแม่นำกัน เม็ดกระถินโรยลงไปแล้ว ก็ผักถั่วฝักยาวถั่วงอก บ้านเองนี่แหละพี่น้อง มา มาเด้อ มาเว้าหลายยายห่าง ชิมก่อน หนูปิดเสียงเลยลูก